เอามื้อนี้ครับเมนูเด็ดๆฝากพี่ต่อน้องครับสาวสิบกีดพันตับครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมไข่หลังครับพันบ่ได้ครับมันก่อนใหญ่ครับพี่น้องหาผู้มักกะจำแหนเราโอ้ยฝูงเมียนตำกันจะแม่นทางสารคามเนาะคือกันคักตัวเดียวกันครับ
โอ้ อืม
เฮียคมๆครับ
สามสิบกีบพันตับฮะใช่ใช่ลุยครับ
โอ้ยครับอืม
โอ้
อืม
ห่วย
ฮ้อน
ห่อน
อืม เอาบุรีคนเดียวเสียบเลย
โว้ย
อืม
จุกเขาจะเศร้าพิษมองเลย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพบกับจ่าชาติทุ่งนาชาแนล
เนื้อ
เอ้าแม่นวะครับพี่
อ่ะสวัสดีครับมีตัวแดนแฟนตินฮอดสู้กุสุคนครับมื้อนี้บ่าวปุ้ยจุผักครับบุกทินเลยฮอดเถียงหน้ามับครับพี่น้อง
สวัสดีครับบ่าวหนงแซ่บนัวครับพี่น้องมื้อนี้ ขออนุญาต เอฟ ซี ทั้งสองท่านนะครับผมมานั่งกินน้ำเพิ่นครับมื้อนี้ครับผม
มามามาพี่น้องมาเอามื้อนี้ครับเมนูเด็ดๆฝากพี่ต่อน้องครับสาวสิบกีดพันตับครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมไข่หลังครับพันบ่ได้ครับมันก่อนใหญ่ครับพี่น้อง
อืม
หาผู้มักกะจำแหนเราโอ้ยฝูงเมียนตำกันจะแม่นทางสารคามเนาะคือกันคักตัวเดียวกันครับ
โอ้
มาครับแซ่บๆมันครับมื้อนี้ตอนสีเสาจังน้อยครับกองเขาใหญ่จ้าชาติทงกุล่าครับเปิดบ่ได้โอ้โห
อืม
เขางามคักว่าแม่นอนตายครับพี่น้องเลย <laughs> ไม่เลยสวยอยู่
ปาดผักผักคือหลายแนวเลยพี่เนี่ยผักยังแนวพูดเนี่ยไล่บ่หมดเลยเนาะ
ห่วย ซ้ำเกียร์หมูหมดแล้ว
อืม
เอา
มามาเอาลุยลุยลุยเบ้าหนูเจ้าข่อยถนัดครัวเด้เจ้าสิเชี่ยงข่อยจักหน่อยเด้อ
เอาเลยครับเอาเลย
โอ้เบิ่งนะ
โอ้ ตอนตับเลย
โอ้อันนี้มันเป็นจูงร้านเด้อเอิ้นมันใหญ่ขึ้นมานำ
อืม
เกียร์คมๆครับ
สามสิบกีบพันตับฮะใช่ใช่ลุยครับ
โอ้ยครับบายตับยังหวานเลย
อืม
อืม
โอ้
อืม
ห่วย
ฮ้อน
ห่อน
อืม อืม
อื้อหือ
โอ้ใบตับเลยพี่น้องโอ้
เอาบุรีคนเดียวเสียบเลย
โว้ย
อืม
จุกเขาจะเศร้าพิษมองเลย ห่วงดองเลยเลย ใส่อ่อน
เจียวขอท่า
คมๆครับ
อืม
อืม
โอ้ดูเส้นตับได้หลังเลย ของเสียบเนาะ อืม
เอามาละ
อืม
อืม
พันพันผักเก็บไว้
โอ้ โอ้เขาทานะครับเคียงเคียงเหนือมาเลยครับเนี่ย
บ้านเราครับ
อืม
อืม
เสียบ เนื้อสดแห้ง โอ้
พักยังเพีย
พิษอันนี้ไปข้าวเนี่ย ปั๊มน้ำ
อันเนี่ยดินฝ่า
อืม
อืม โอ้พูดได้คือพันไปดีเลยครับเนี่ย
บ้านหนู
อืม อืม
สดพี่สด อื
กินหลายๆคนเสียบมาพี่เนาะซอยจุเนาะ
ม โอ้ยำปวดปวดเลย
อืม
อืม
อ้าวลูกเต๋าเลยตัวพี่นี่
อืม
เบิ่นนะ
โอ้จกไปมาหลุยถึงนะคนไหนแย่งพี่ปุ๋ย
อืม
โอ้มาหนองสดแต่เสียบฮะ
อืม
โอ้มันเขาไว้ตับพี่น้องเลย เสียบ
อืม
โอ้ แก้วกับสุดยอดเลยพี่น้องเนี่ย อืม
เมนูนี่กินยำเลยก็แซ่บเหมือนกันเนาะ
มัน
สดเลยพี่สดเลย
โอ้โห เตา
โอ้ กระสุนนี่ก็ได้
ตัวไหนพี่
เพื่อห่มห่อข้ามเขา
ผมจุ่มบ่ถึงจุ่มบ่ถึงเอาลาดก็ยังซูชินะ
ซูชิอีสาน
อืมอืม
ไอ้สู้อย่างแล้วช่วงนี้ <coughs> นำเลย อื้อหือ
บอกอันเลยพี่น้องเลย ผมก็มักสดแต่ว่า
อืม
มันได้เจียวไหม
ที่สดบ่ครับบ้านน้อง
อืม
มันต้องมีอันเสียงกึดๆน้ำหน่อยเนาะ
นำ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย มาทักลูกเต่ามันมาซอย มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดนอนอยู่ก็ลุกขึ้นมาเด้อ อืม
ใส่อ่อนพอไหม
เมื่อคืนผมไปหาหมอพี่
วางเลย
ผมอยากผมอยากน้ำงวดงวดรถผมอยู่
อ๋อ
หมอยังคุ้มเอารถให้ผมอีกเลยเหมือนเงินไปหาหมอ
เอา
ผมไปหาหมอ ไปตรวจข้าวในหมอมา เอ่อ เสียวเขาเขาบอกว่า
อืม
เจ้าต้องเอารถน้ำตาลนะพ่อนะ
อืม
ผมว่าโอ้แต่งวดงวดรถผมก็ ใส่งวดเพิ่นเบิดอยู่นะ
อืม
แล้วรถน้ำตาลเนี่ยผมอีกว่าบ่เอา ผมว่าผมบ่เอา บ่มีเงินส่งงวดนะ
อ๋อ
เดี๋ยว
งานไม่หมองจอด
หอดมาหัวไปเนี่ย
อืม
หัวเลยเนาะ
หัวหัวหัวยังไงพี่
พอแล้วพี่พอแล้ว
อ่าเล็กๆน้อยๆครับเป็นน้อยห้าบาทสิบบาทครับ
อืมอืม
เอออะไรก็บ่ลืมหรอกใส่อ่อนครับ
โอ้
อือหือ
ของเสียบ
ใส่ลูกโดดเข้าไปได้การ
คือสีสีเดียวทั้งหมดวะ เจียวเผ็ดบ่ครับ
ใส่ลูกโดดได้ครับเอาเว้ย
กัด กัดกัดพริกเทียม
เสียงขอแขกขอแขกวันอีบีขึ้นเตียง
อืม
แต่แต่สามียังซอยจุข้างล่าง วันอีบีขึ้นเตียง
อืม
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 สิ่งมันสดดีๆเลยเจ้าชาติ
ครับโอ้คักเลย
เดี๋ยวจักมือจักเว้นไปเนาะเนาะรุ่ยหอดเตียงเลย
ครับ ไปบุกค่าเคียงบัตรได้ครับพี่
เอาเลยครับอืม
บางสนุกตัวกัน
ส่วนสารส่วนสารเลยโอ้ผมเล่งเสียตับไปเดี๋ยวผมยำไงเพิ่นว่าถือเขียวผู้เฒ่าเพิ่นว่า อืม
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 โอเค ข้อที่ได้ซอยจุเห็นมีผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
เอ้าบ่พี่
แมว ซอยจุตับตอนนี้ไงไข่หลังไข่งาม
อืม ครับ ครับ
จากพีเนโค
อืม เพิ่นเพิ่น
จากประเทศสิงคโปร์
โอ้มาแต่สิงคโปร์เลยบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
โอ้เป็นหลายสายยาวเนาะครับเนาะ
เป็นนักแข่งให้เดตีหลังอยู่
ครับ
ถ้าผู้ดีเด้
โอ้ขอบคุณขอบคุณน้ำเลยครับพี่มื้อ
อืม
ว่าผู้ดีกับผู้งามก็สิ สุดยอดแล้วพี่น้องเลย
เพิ่นเป็นคนไทยเฮานี่บ่ครับ
แม่นเพิ่นไปได้แฟนที่ทางพุ่นล่ะคือคือจังใดบุ
อืม
ไม่ใช่ใช่เจ้า
อืม
ของผมอ่ะ
มักตับเนี่ยเจ้า
อืม
รู้ผ้าอ้อมเลย
โอ้ยจังว่าเฉพาะตับมันหวาน
ผ้าอ้อมผ้าอ้อม
อืม
ถ้าอยู่มีบ่มีแพมเพิร์ดป่ะ
เอาพี่
อืม
อืม โอ้ขอบคุณครับ
ลมเลยครับลมเลย
แล้ว บ้านหนองอิงเล่นมวยหมู่แล้ว
อืม
เจ้าของนำมนำบม นี่เล่น
มันอยู่
เพิ่นอยู่ถ้าบ่าวติดลมแล้วเล่นแบบเอาให้หมู่ได้บาท
อืม
จังพี่น้องเอ้ยอย่า
อันนี้ก็เสียบอันนี้ก็เสียบด้วย
อืม
ข้างอย่าสวยเบิ่งสิล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ขอทาครับขอทา
อ่ะ
อืมขอท่าเลยมาแล้ว
นี่พื้นว่าไงดีครับเลย
เดี๋ยวพันเอายำอยู่
โอ้จะเหนือเหนือเหนืองาม ลมบุบลมบุบหลด
อื้อหือ
อืม เก็บบ้านทั้งหมด
จะเลยบีลงจากเตียงไว้ทางคุณ เอาอิ่มเลยเจ้าชาติเด้อ เจเพิ่นสนับสนุนการเฮ็ดคลิปนะ
ครับมันก็ดีเนาะ
อยู่ดีอะไรอยู่เลยครับ
เป็นอยู่สิงคโปร์สิครับ
นั่นพี่นิโก้
ครับ
อืม
ไม่เห็นน้องมันสิ ตีกวาง
โอ้
เอาสร้างกวางมาให้มัน
ให้ผมไปเต้นใส่กวางที่มือนะครับพี่
จัดไป อิ่มเป็นบูชาชาติปิดกล้องเขาลาดไปเครียดเลยคัดผ้าเขาอย่างเงี้ยเลย
กำลังจิตทั่วก็ปิดครับเขาแล้ว
แม่น โอ้สุดยอดพี่น้องเลยเอาจากไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้จ้าชาตุกลาครับบ่าวหนุ่มแสบนัวครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับฝากพี่พี่น้องครับกินข้าวยามเว้นครับอ่ะคลิปนี้ครับไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องขอให้โชคดีความสุขอย่าเก็บจะไข่จะจนครับร่ำรวยสู้ขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีครับ